บทที่สิบเอ็ด อเสวน นายาจะพลานังปฏิตานัจจะจะเสวนาปูชาจะปูชะนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวะโส จะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตัมสัมมาปณิธิ จะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจะสิปัจ จะวินโยจะสุขิตขิโตสุภาสิตาจะเยจะยาวาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิอุต มาตาปิตุ อุปัฏฐานัง ปุตตาทารัสสะสังคโหอนุกูลาจะกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานะจะธัมมจริยาจะ ยากนัตยาตกานัจจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมัง อาริอารติเวรติปาปามัชฌปานาจัสสะธัมโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคะระโบจะนิยาโต สันตุทีจะกตัญญุตาเยกาเลนะ ธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะสา ขันติจะโสวจัสสตามะ สมนานะจะทัสนังกาเลนะธัมมะส สัจจะเอตมังคลมุตตมังตโป จะพรหมจาริยจะอริยสัจจาจะจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ โอโสกังอโสกังวิราชังเขมังอเอตมังคลมุตตมังเอตานทิสานิกตวานะ สัพพะทมะปราชิตาสัพพะทะโสทิงคัจฉันติเอ ตังสังสันเตสัง สังคมะ ละมุตตมันติบทที่สอง ยังกิจจิวินตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตเนปณิตังนะโนสัมมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทธิรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยัง วิราคังอมตังปณิตัง ยะทัตคัจฉาคัจฉาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิทิสมัตถิกิจจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยามพุทธเฉโถปาลิวันนินายีสุจิงสมาธินานัตตาริ กัจยะมาหูสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยบุคละอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิเอทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยยุปปสังยุตตามนัสสาธัมเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัธามุทานิพุติงคุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรณังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายะติเกภเวสมิงเตขีนาพิชาอาวิรุหิชันตานนิ นิพพันติธีรายะถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุบทที่สิบสาม อัตราหะเยหะเวชิตังเสยโยยา จายังอัตตราปชาอัตตทันตัสโสโปตโปสัสสะนิจังสัญญ ตะจาริโนเนวะเทวะนะคันทโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกะ ยิราตถารูปัสสะชันทุโนบทที่สี่ภาสิตามิทังเตนะภวตาชานะตาสัต ปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทธเถนะ เอถะตุเม ตุมหาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรม รายมา อิติกิยาระ มาปฏิกาสัมปทาเนนะมาตะเก ตะกะเหตุมานายคะไหนะมาอากา อาการะปริวิตะเกนะมาทินทิทิฏฐินิชานะขันติยามา ภ พระรูปตายะมาสมโนโนคุรุยะถาตุเมเหอัตนาวชาเนยยถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูขารหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนา อหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอปะ ปะชะเหยยถายะถาตุมเหอัตนาวชาเนยยถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสทาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะ วิหาเลย ยะถาติบทที่สิบห้า อุปนียติชีวีมะตมะปมายุงชะรูปณีตัสสะ นาสันติตานาเอตังพยังมรณีปิขะนมาโนปุญญานิกยิราธสุขาวหานิ อุปนียติชีวีตมัปปมายังชะรูปณีตัสสะนา สันติตานาเอตังมะยังเอตังพยังมรณีเปขมโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโน ปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคคติงคัจฉันติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมะโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมะโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมะโขวิสุทธิยา บทที่สิบหก อปะอปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัจยายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติ ปัปพะตานิวิวานิวนานิจะอารามรุกขจีตยานิมนุสสาพยะตัชชิตาเนตังโขสรนังเมขังเนตังสรนังมุตตมังเนตังสรณมะคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธจะธัมมัจจะสังฆจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยจะอักขิ อัตคังคีกังทุกขูปัสสมะคามิงนัง เอตังโขสรนังเมขังเอตังสรนังมุตตมังเอตังสรณมะคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติบทที่สิบเจ็ด อตีตังนาวะขเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยถาตีตัมปหินันตังอปัตตจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัจจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุพลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะกิจจมาปะปังโกยัต ยัตยายัชชามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผิดผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริ มาตาปิงอโหรัต ตมะตันทิตังตังเวภัทเถกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านและกลางวันและกลางคืนว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลบทที่สิบแปด ชราธัมโมหิชรัง อนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปเยหิมานาเปหินานาภาโวมินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของที่เรารักของที่เราเจริญใจไปทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมะทายโยกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิกัลยาณังวาปกังวาตัสสะยา ทายาโทภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทของกรรมนั้น คือว่าจะได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจะเวขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้า ทุกขปัตตาชนิพทุกขาพยปัตตาชนิพโสภา โหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปลปตาปเจกนัตยังพลังอรหันตานัตตเตเทนะรักขันปัทามิสัพโส บทที่ยี่สิบ ยาเทวตาสันติวิหารสะ วหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมาทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทะวิหา ละมัทเลเทระจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารมิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสชตาอัฏฐโบปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจะเตสเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะบุคลาสังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัพธัมโมสัพเพปิธัมมาจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด ปุญญัส สิทานิกตัสสะยานัตยานิกตานิเม เตสัจจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวาอัญเย มัชฌัตตเวริโนสัตตา ติสันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกจะตุโวการาสังสรันตาภวาภเว ยาตังเกปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสพเพสตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เมขัปปมัต เมขัปปทัจจะปปุนตุ เตสสาสัต สิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้แล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและมารดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ตั้งแค่ที่พระเจ้าได้เห็นและแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นที่เป็นกลาง และมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ขอสัตว์เหล่าใดทราบการให้บุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดไม่ทราบการให้ส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้า ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นทุกข์จากภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายบทมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาบุญอนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ